จากกรณีก่อนหน้านี้นะคะที่มีคนพูดถึงเรื่องของวงการผ้าเหลืองเป็นจำนวนมากค่ะ ล่าสุดนักแสดงหนุ่มชื่อดังเจสัน ยังนะคะก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้ผ่านการบวชมาแล้ว แล้วก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความแนะนำให้กับคนที่อยากบวชแต่ว่ากลัวเวลามีอารมณ์ทางเพศว่าควรที่จะทำอย่างไร ซึ่งเจ้าตัวนั้นได้โพสต์ข้อความร่ายยาวเลยนะคะประมาณว่าหลายคนสงสัยอยากบวชแต่กลัวเวลามีอารมณ์ทางเพศควรทำอย่างไร แถมยังแนะนำอีกนะคะว่าวิธีเนี่ยก็คือของหวานช็อกโกแลตน้ำผึ้งนมถั่วเหลืองนมวัว อาหารเหล่านี้เนี่ยมีส่วนกระตุ้นอารมณ์ทางเพศ ให้ทานได้แต่น้อยๆ ทานแต่พอดี ให้พิจารณาอาหารทุกครั้งก่อนทาน ว่าอาหารนี้เพื่อการมีชีวิตอยู่เพื่อทำความดี ไม่ใช่เพื่อบำรุงกิเลสตัณหาและอุปาทานค่ะ เป้าหมายนั้นคือให้ทานอย่างมีสตินั่นเอง การเดินจงกรมบ่อยๆ ภาวนาพุทโธในใจทั้งวัน หากใจคิดฟุ้งซ่านให้ระงับทันทีนะคะ สลับกับนั่งสมาธิอย่านอนเยอะ แนะนำว่าไม่ควรนอนแบบขาดสติสบายเกิน 6 ชั่วโมง กินน้อยนอนน้อยปฏิบัติให้เยอะที่สำคัญเนี่ยอย่าเชื่อผู้ที่หลงผิดแล้วบอกว่าให้ช่วยตัวเองไปเลย ถ้ามีอารมณ์นะคะเพื่อเป็นการระงับแล้วค่อยไปแสดงอาบัติไปอยู่กรรม อย่าเชื่อและอย่าหาทำเด็ดขาดมันเป็นบาป แล้วมันเนี่ยจะแก้ไขไม่ได้ จิตจะไม่สะอาด และมันจะเป็นสะพานเชื่อมไปสู่การทำผิดซ้ำซาก แล้วอัปเกรดไปสู่ความบาปที่ร้ายแรงที่สุดนั่นคือเสพเมถุน ขาดจากการเป็นพระทันที ไม่ว่าจะกับผู้หญิงทางปากหรือทางทวารหรือกับผู้ชายสัตว์เดรัจฉานอมนุษย์ หรือแม้แต่กับซากศพก็ตาม ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่นๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ